สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่มื้อนี้ครับมื้อนี้ครับหนุ่มแจ็คครับจากไสนาร้อยเอ็ดบ่
จากร้อยเอ็ดครับจากร้อยเอ็ด
อำเภอโพธิ์ไชยจังหวัดร้อยเอ็ดครับเราผ่านมาเราผ่านมานี่ครับนี่ไปรษณีย์ที่พ่อใหญ่อ้วนส่งของประจำไปรษณีย์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี่ครับหนุ่มแจ็คเราผ่านมาเราสั่งกรงนกขุมไว้ครับนี่สวยๆงามๆเป็นแฝดเลยครับ สี่หาลูกนี่ก็ คือกันแหละครับ เนี่ยเราเอาผู้เดียวเลยหาลูกนี่ เนี่ยครับเราจะไปใส่นกขุมเราเอาผู้เดียวหาลูกก็เลยเอามาส่งเล่าอยู่ไปรษณีย์นี่ครับเพราะว่าเขาบ้านบ่ค่อยได้ฝนตกเมื่อคืนนี่มันทางบ่ค่อยดี บ่อยากให้เราแลนเข้าไป นี่ครับหนุ่มแจกจาก อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะเราแลนผ่านมาทางนี้ก็ไปขอนแก่นมาแล้วก็เลย แลนมาสมทบแลนมาส้นกันพอดีแหละครับก็ขอขอบคุณเล่าหลายๆที่เล่านึกคิดฮอดพ่อใหญ่อ้วนนะครับนี่ เสียวไปหยังหลายแต่ครับ
ไปเลี้ยงนกไว้แต่ต่อนี่แหละครับ
อ๋อเลี้ยงนกไปถัดต่อช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดครับไม่ค่อยเห็นหน้ากันหรอกครับแต่ว่าหวังซี่ล่ะเอาจักน้อยดูเจ้าเว้าจักน้อยแน่เอา
สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณปลอดภัยจากโควิดเลยครับเข้าป่าเข้าดงหาต่อนก
ครับ ครับ อืม นกหลายบ่แถวบ้านเจ้า
แต่พอมีพอได้อยู่ได้กินนะครับ
อ๋อพ่อได้อยู่ได้กินก็ขอขอบคุณ
ต่อต่อไปอนุรักษ์ไปนำ
ครับ
ต่อไปพอมีแล้วคนเขาจะต่อเทียบหลายโพด
เออแม่นนี่ดอกมิแต่ต่อไฟซุมื้อนี่ ก็ขอขอบคุณเล่าหลายๆเนาะที่ขึ้นฮอดพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โพใหญ่
ครับผมครับ
นี่แหละครับก็ขอบคุณเราหลายๆนี่นี่โอ้ยรถเล่าสมันงาม งามก็รถพ่อใหญ่อ้วน <laughs> สีเดียวกันก็ขอขอบคุณหลายๆที่คิดฮอดพ่อใหญ่อ้วนเนาะ หวังว่างวดหน้าก็คือสิโทรมาหาพ่อใหญ่อ้วนอีกนะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณเล่าหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แค่นี้เนาะครับเนาะเจอกันไม่มือหน้าครับ